โอ้บ่าวน้อยมาเลย
อุ้ยขากะดีนี่ มันน้ำหุงมาหุงเฮาก็กรอบกรอบมากพี่น้อง
แซ่บๆโหลดพี่น้อง
นี่
อืม
จ้า
บ่มีมั้งโอ้ยขออภัย
คนที่ไปอ่านต้องไปตักเอาอยู่บ้าน
ป้าต้มไก่แซ่บอะดิ
สู้บ่ได้บ่
บักมือกับบาปเลย
สักแหงวะ
แซ่บบ่นี่ตา เอากระหอด
เอาหอด
เพชร
บ่ได้กินน้ำมัน
แม่หายกู
ยัง
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวสองสาวน้อยเด้อมื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้าน เมืองคงเซโลนบ้านนะบ่าวน้อยเด็กเลี้ยงงัวนะทุกคนตอนนี้ ทำยิดว่า
หลายคนนะทุกคน
ทำยิดว่าสิพากันมาเด่นบุญบั้งไฟเนาะแต่ว่าเป็นยังเกาะ
มันเข้าบ่ได้เลยรถ ขี่รถอันนั้นจะเดือนมา
รถเจเลื่อนมันต่ำเนาะทุกคนมันเข้าไปในอ่าบุญบ่ได้ก็เด้อพากันมาแวะอยู่
เออมีแฟนเนาะ
อยู่หน้าบ่าวน้อยเนาะ
แฟนเนาะขี้เดียดเด้
มาแวะกินข้าว
ลงได้เนาะ
ตอนฮักกันนี่แหละ
ตอนฮักกันเนาะ
ก็มาครบทีมงานเนาะทุกคน
กันอีกวะพ่อได้กินทุเรียน
มื้อแรงคนดี
มาแรกพิษกันด้วยหน่อย
แมนแมนโอเคโอเค
บอกทั้งทีจริงงอ
บาวซีบาวเผิงอาริตา
ครับ
นี่ ลืมโทรศัพท์แล้วพู บรรยากาศป๊าด โคตรหอดแหลดเลยพี่น้อง <laughs> พาข่อยมาไอ้ซ่างนี่
บุญบังไฟได้เนี่ย
อีไส้บังไฟ
สบายดี
ทนายเนาะที่ตอนอาริตาข่อย
ไฟเท่ากับมาดินหน้าเบาหน่อย
อืม มีบักอะไรเนาะบักดวงไส้บ่บางอย่างนี่เนาะ
ไป
บักดวงไส้บ่เขาถูกกินเด้มันมันเด้ มากลางหัวใจอันนี้บักดวงไส้เขาเอิ้นค่ะ อากู มาบ้านน่ะบ่าวน้อยบ่หมุมบ้านน่ะบ่าวน้อยสำนะทุกคนเอ้ย ถ้าวีดว่าสิไปบุญบังไฟแต่ว่ารถเอือเดือนเขาว่าได้เนาะมันหน่อยมันต่ำ บอกกันว่าสิไปปั่นเขาซอยบ่อซุกกะดิตากะ ฮ้อนแดดได้ดิพี่น้อง ใส่ตูบเรา ใกล้เติบได้นี่ ข่อยเคยมาเทื่อเดียวแต่ผุนเด้แต่มือบุญมันบุญบังไฟตอนนั้นเด้ อืมแล้วจะอยู่บ้านเด้ เมื่อยเนาะ
สบายดี
ตากแดดตากง่ายก็จะสิไปหาหน่อไม้เนาะตอกเนาะนะ
หารอเห็ดเล็บเดี๋ยวบ่มีลูกค้าจ้าคน
เนาะ แห้งแดงไอ้ดิพี่น้อง โมเมนต์ฮอดแล้วว่าสี่สิบองศา
สามสิบสี่สามสิบห้า
เบิ่งสภาพแต่งตัวสิไปบุญบั้งไฟ มาหมุมหน้าละเบาน้อยจ้า พวกไอ้บิ๊กเจรอนเพิ่นหอดก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าเออเรียนเพิ่นขับรถสาเฮาก็เลยหอน้ำลัง
จักหน่อยไปสัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อย
สัมผัสไผ
ว่าเพิ่นเห็นบุญบังไฟป่ะ
โอ้
สบายดีสบายดีเด้อมืออันนี้ก็เลยเลยบ่ได้
พอเพิ่นไปแม่นบ่ ป้าของกินแต่ยาแล้วดิเจ้าขาว
ของกินมา มาฝากมาต้อนเพิ่นอุ๊ยขอโทษ
เขาเสียดยังนี่ให้เอากินต้มไก่บ่วะ
เพิ่นต้มไก่เด้เพิ่นไปตลาดเพิ่นซื้อของเพิ่นต้มไก่
หอดแล้วเนาะพี่น้อง
เออ ฮ้อน
อยู่บ้านดีๆก็ดีอยู่แล้ว
เออ
ปานนี้นอนนอกเปิดแอร์
จะมาลำบากสมา
เปิดแอร์เย็นๆเดี๋ยวโอ้ยเลิศ
ทนาย
คันอยู่เซโนกาบ่ได้เฮ็ดหยังดอกปิ้งไก่อุ้ย พริกๆเลย
มีหน่อไม้โอ้หน่อไม้บ่ปงเนาะ
บ่เปรี้ยวของดอกยำนี่
อ้าวขอยเหยียบขี้ควาย ขอยเหยียบขี้ควาย ทนายฮอดโดนนะบ่
แม่เสือสาว นี่บ่พูดบังไฟ ป้า ปีนี้ จุเพิ่นยังได้เห็นจุเขาบ่ได้เห็น
จะเป็นบ่คือไอ้บิ๊กจะเป็นบ่คือ
เขางาม
เออพอได้แก่ขาดป้าบรรยากาศดีเนาะ เออเลื่อนเข้ามาในนี่ก็พอเย็นอยู่เนาะ ผมอยู่ นี่ได้เนาะทุกคนครบทีมงาน
ได้มา เอาบิ๊กได้มาเกี่ยว
โอ้ ตบยานางอีกแล้ว
เรื่องเมียเราแน่เราอะไปเวียงจันทน์เนี่ย
นี่ไง ตูน ละมาบ่
เรามาอยู่ห้านนะเราว่าเรื่องเบียร์ให้ภาพ
เขาถือมีดมาเลยฮะ
สบายดีสบายดี
เพิ่งเขาถือมีดมาเลยนี่
ไปฮอดเรียบร้อย
หอดโดนแล้ว
คนหลายหลาย
ใส่ไก่
สวัสดีจ้าโอ้ไร
มากินต้มไก่ได้ดิ
โอ้ยจะขึ้นรอเลยเนาะมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ
เออ
รอแล้วไปกับบุญใส่
นี่แหล้วบุญของไฟ
คนหลายนี่รออยู่บุญบังไฟมันแหย่กันก็เลยว่าบ่อยู่เบิ่งก่อนเฮ็ด
ป้า
พี่จันพี่ใจพี่จักบอลเต่าพี่จัก
ไอ้วิกกินบ่คือ
ฝากโฆษณาหน่อยเนาะ
อยากจบคลิปแหละ ต่อไปคลิปที่สองแล้วในคลิปกินข้าว
บอก ไป ฝากติดตามคลิปแบบคนอื่นนำเด้เพราะว่าหลายเจ้าเด้ ฝากคนอื่นเนาะ
ฝากทุกคนเบิ่งโฆษณาไอ้เจ๊ขาวนี่เด้อเพราะว่าเพิ่นสิเอาเงินไปลงทุนปิ้งไก่
เฮ็ดปิ้งไก่ตอนนี้แบบว่าขึ้นหน่อยเด้บ๊ายบายสบายดี
ป่ะทุกคนเดี๋ยวเราจังไปเตรียมฝักหมะฮองหมะฮุงก่อนเฮ็ดกินเฮ็ดยาก่อนเด้อ
กินดีๆได้เฮ้ยเฮ้ยทีมทีนี้เด้อเฮ้ย
แล้วบ่าวน้อยเฮ็ดหยังให้กิน บ่รอน เราสิต้มไก่ให้กินบ่
แม่น อยู่ไกลจะน้อย
เด้
ว่าสัตว์เทวดาไก่สามตัวพุ่น
อบ่าวน้อยสิ ป้าโธ่
ตัวสำนี้
รู้สึกว่าเพิ่นมีแฟนนี่นะตาซอไซเนาะ
รอเนาะเดี๋ยวนี้
เออแบบรอนะ
ห้าสี ดอนก็สำคัญบอกกับซุ่มข่อย อืมเออแน่ดอน
เออนะ
ตับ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  บ่เห็น
อาโก แต่ก็ม่วนนะดิ
มันคักเลยได้ค่ะบ่อยากเมื่อได้บ่นี่
เอ้ย
แม่นได้นางดิม่วนได้นี่
เสียบอยู่บ่ตำใช่ไหม เดี๋ยวไข่เครื่องนะมันถึงเนาะ
คือว่าแล้วเขากินเบียร์บ่ได้ซื้อมา อุ้ยหอยอีหยัง
แซ่บอยู่เหรอ อันนี้กับบักยางปลาเนาะพี่น้อง ปีนี้ได้นี่เนาะหมาอันนี้เนาะ
อยู่ในหานเขาขายตัวขึ้นไปมา
ไงมึงบ่อันนี้บ่มึงบ่ปั่นบ่
โอ้ บักยางปลา
ปั่นข้าวมันเด้กับอันนี้นี่
กินแบบดื้นดึกดึก
มาปีหูหมู
เขาสิเฮ็ดต้มไก่
บ่บอกกับปลาใส่เมียเมื่อกี้โอ้โหเกือบก็งามแต่แท้เนาะ
มากขนาดเกือบตัวนี้ร้อนซื้อให้ไหมก็บ่เอาใส่แต่เกือบสุดนี่
เอา
เกือบลูก
เกือบ
กินกิน
ก็ก็คือ
สุดคู่ได้ก็มาก
วันด่าหันกือกือซื้อหันโฮด
เกือบตัวหนึงหันแห้งคักเสียเกือบสุดเราซื้อให้
บ่ได้ จะแม่นเราบริการดี
มีปลามีนะ
มันมากกว่า
หล่อๆเลยเดี๋ยวเบาหน่อย
ซื้อมาตัวเขากินเอามาใส่ตัวมันนี่ ซื้อมาใส่
บรรยากาศดีเนาะแต่ว่าเสียดายแต่มันหอนเนาะมันบ่ร่ม
มันบ่ลบ แค่ทางมาสิรับแล้วบัดนี้ อี
คุยพี่น้องนี่เพิ่นคือกัน
อันนี้จากก็ไม่เคยมาเนาะ
ลอยมาพี่ ถ้าเคยมา
บ่ เออปีกายนี่เฮามาบุญบั้งไฟแล้วเฮามาแบอยู่นี่
เจอก่อนเพิ่นมากับอะไรเด้
กินดีๆอ่ะ
มากับ
พี่ก้ายหานังก็ไพ่อยู่หา
<laughs> ยวดตูบอะเนาะตูบค่อยหักแล้วหั่น
นางกับอันเด
ตูบค่อยหักจะบ่ยากก่อ
อันนี้ป๊บป๊บเป็นป๊บได้
น้ำขนาด
มันเป็นอย่างน้ำเป็นน้ำอะไรกันน้ำ
ว่าลองปีนขึ้นกงใหม่ปีนอยู่บ่
ตอนนี้ก็หิวข้าวเนาะพากันกินข้าว
ขนาด ขนาดอันนี้สีมาไม่ใช่มันมันตกใจ
มาเด้อแต่ว่าพวกเฮากินแล้วเนาะเฮาจึงพากันลงมา
มันยากอย่างนั้น เฮ็ดท่าได้ก็เขาจะขึ้นนะเขาจะขึ้นเทิงอยู่นะให้กว่าสิโดดเทือน
หลังจาก เขาสิขาไก่นะทุกคนเขาสิต้มไก่เขาสิมาฟานมะฮุงแล้วก็ฝากไว้สิตำบักหุ่งกินข้าวสามัคคีอีกแล้ว บ่หมกอีกเนาะ จะหัวยังเกี่ขาว
ได้อยู่ได้อยู่
อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องบ่ได้ไปทางใดดอกจ้าดีแล้วเขาเอิ้นบุญหยัง บุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟครับบ่เห็นบุญบั้งไฟปีที่สอง
แต่เบาหน่อยเอ๊ะ
เพื่อน
มีดจะบ่ได้
ทีมงานเฮาอยู่พุ่นมีแต่แบบว่า ไม่อยากเว่าถึงเฮามีหลายจุได้หลายจุได้นี่นี่จุ่มนี่ฮัลลอลอจัว
ตามจุ
อันเมียซีอีโอได้ลอจัว หัวหน้าทีมตัว ใครเป็นหัวหน้าทีม
เจ้าหันหัวหน้าทีมคือ
บ่เสียเงินเมื่อคืนนี่ ฮะอ้าวคือเห็นนั่นอ้าวได้ใช้มีดอยู่ใส่
มาจังหน่อยจังหน่อยจังใจก็ได้ เดี๋ยวเขาถาเอามีดก็ไม่มีอันเดียวเขาขาไก่อยู่พี่น้อง อืมเจอขึ้นดี
ไว้หน้าหนาใสๆ
ตำบักฮุงก็เด้อพี่น้อง สิตำบักฮุงแล้วก็ตำข้าวปุ้นเนาะกินซุ่มกัน
เนาะ คือได้ ไผสิได้เป็นลูกเป็นผัวเนี่ยเป็นลูกเป็นเมียนะดุเนาะสนอเนาะ
โอ้ยแพงเด้ลูกคือเลื่อนนั่นแหละ
คนงามกับคนงามอยู่นำกันนะ
สวยอ่ะสิขึ้นหน้าปก
อืม สวยเนาะ สวยแต่เพราะน้องตื่นสวยกันทั้งคู่ก็เลยสวย
มามามาพี่น้อง เอออยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า
ตื่นสวยครับ
เขาเขาเขาเนี่ยเออ
นี่ดูเลย
อยากถ่ายคลิปกับไอ้บัวได้เนาะคือสิขาดเออ
เนาะ
อืม
บ่ทันได้เออเคยถ่ายเลยจักเทื่อ
แบบว่า ไปถ่ายคลิปก็เราแบบว่า
ป้า
อยู่ซ้ำกันนะฮะ
ถ่ายหวยป้าแน่ก็ซะหน่อย
ถ่ายหยัง
ถ่ายหู
ถ่ายอยู่ไสล่ะ
ถ่ายอยู่นี่แหละ
อุ้ยตายแล้ว
ตา บ่พอยิบ
ก็เขาวิบมันจึงมันจึง
นี่ดาทุกคนเจ้าน้อยเฮาจังสิต้มไก่ตอนนี้กำลังทาน้ำหอนมันเดือดเออมันเดือดเนาะเฮาสิลงคน
สวยจ้า
เอาเขาบดพ่วงเลยนะ
ไม่อยากเอาเขาบดพวง ไม่แต่อยากอมเถอะเด้
อยู่
ว่าเอาข้าวมดพวงอยากอมเด้เอายางเอายางนะ บ่ได้ ป้าจะทีมงานจะเอาหลายใช่
งามอยู่
เสร็จยังสาวเสร็จยังสาว ดูดวงจ้า นี่ซะหน่อย
คนเจ้าน้อยเฮา
ให้ซะหน่อยเพิ่นอันนั้นอันนั้นก่อนยันเพิ่นเมื่อยยันเพิ่นอายเด้จังหน่อยเพิ่นเคินกล้องเด้ทุกคน ก็เลย
กรอบ
มุงกรอบวะ
เฮ็ดย่างหั่น
ไก่
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูต้มไก่เนาะทุกคนบ่เอาไปไก่บ่ได้ย่านมันติดเดือง ต้มไก่แล้วก็สิตำบักหุ่งกับตำข้าวปุ้น ต้มไก่สดร้อนๆเนาะกับบรรยากาศยามแลงตอนนี้ก็ สามโมงสี่โมงยังแล้วเนาะทุกคน อยู่บ้านโอ้ต้มใส่แบบไอ้สิ ต้มใส่ใบมะขามอ่อน พอดีเข้ากันเนาะพี่น้องนี่ ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนป๊าดสดแบบบ่อยากป้าบวงอยู่แล้วนี่ โอ้ทางนั้นก็กินไผ่ กิเบะ โอ้ หอนแห้งบ่ ตีโตนมันไป เอ้ยบรรยากาศเนาะเนาะหลังจากเขา ฝักมะฮุงแล้วนะ บางนั้นก็ลูกคนบางนั้นก็ คั่วไก่ ซอยกันเนาะทุกคนหลายคนอยู่ เดี๋ยวทาเบิ่งตอนเขาเจ้าสิต้มไก่เนาะทุกคน ผู้ดีเขาก็กับใบมะขามอ่อนเด้อ ตัดภาพมาตอนนี้เนาะทุกคนเขาสิจกเขาไปใส่ต้มไก่พ่อบอกทำนี่
ใส่เกลือดอก
ขับเอวนี่ที
จ้างเว้ยจากเกลือเนาะนัวแล้วเลย
บอทุกคนตอนนี้ไก่เฮากำลังสิสุกแล้ว ใส่เด้อใส่เบิดนี่บ่
ใส่ด้วย อู้คักเลย คันปรุงแบบตักออกนี่เลยกับปรุงแบบซั่วเลยนะมันจะแซ่บเลย
เออสัวไก่ โผล่ผักแพรวแล้วเนาะ
ซื้อผักแพรวมานำเลย พอบ่ ใส่บ่ได้นะ พอเนาะ
คือจะเสีย
อีกนึงก็ได้ครับ
ไก่สองตัว ต้มไก่หวานมันก็สุดยอดแล้วดีแล้ว
มานะผักแพรวผักแพรวน้องก็มาซื้อโทรศัพท์ เด้ในถุงบ่มีบ่
บ่มันมีแต่ผักหอมปูนเออเลือกเบิ่ง
มีแค่มีข้าวคั่วใส่เนาะให้แบบซั่วเนาะ
เบิ่งขอขอชิมแหน่
คนก่อนนะ คนทั่วแล้วบ่เอาเกลือใส่กินนี่
มีผักแพรวเว้ย
เขาจะขึ้นรถกับเขาบ้างฮะ
ป้าเขาอยากปลาบวงเนี่ยแสบวะดิ
ใช่หรอวะพอดีว่าเกลือ
อืม นัวแล้ว แต่ว่าจะมักสมกว่านี้บ่ พอดีแหละ
พอดีแล้วสมฮะ พอใบมะขามเขาก็ใส่ใหม่ก็ดีมันบ่ทันออกเบิด
จักหน่อยถ้ามันเปื่อยจักหน่อยจะเฮาจังสิปรุงเนาะทุกคน
พอแล้วปรุงเราก็ได้มันเปื่อยแล้วไก่อ่อน
ปรุงจะได้มาสิไปปรุงที่จ้ะ
อ่าแล้ว
สุกแล้วเนาะพี่น้อง มันบ่เปื่อยบ่มันเปื่อยกว่าตีน้อยหนึง
ให้เข้ามันออกก่อนหน่อยนึง
เพราะว่ากำลังเอาเขาลงหนึ่ง ไอ้ชี้คนป่านี่ แบบต้มไก่นะ
ฮะ
คือคนป่านี่เฮ็ดกินอยู่ป่านะ แซ่บพี่น้อง บ่เฮ็ดบ่แจ่วบ่เฮ็ดบ่แจ่วมัน
เออ คักเลยปะนี่
มาทุกคนหลังจากเราต้มไก่สุกแล้วเราสิมาตำมะรุหุงค่ะ
เออ จ้าจ้า
แมนซิตี้กับเตะนี่เลย
เพราะว่าแซ่บแล้วนะพี่น้อง
ซิตี้ต่อฟอเรส
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า ตัวนี้แจ่วเราเฮ็ดแล้วล่ะตัวนี้แจ่วเรากินกับต้มไก่
สนอยตำเสบ
หาอีกแล้วหั่น
ตำเสบนะ
จ้า
แข่งกันตำบักหุงพอนะ
แต่หัวเนาะเขาบอกเนาะ เขาบ่ฮู้อีกแล้วเพราะว่าอัน
<laughs>
เอฟ ซี แล้วเป็นต้องเป็นคนซีมเนาะ
เออ
เขาคิดว่าให้ไอ้บิ๊กซี
เอางานถนัดดี
งานถนัดคือก็คือตำบักหุ่ง
มันแข่งกันฟอเรสอยู่ได้นี่
<laughs> เปิดหานะ
ได้นี่
ป้าดอกไม้เนาะ
ฟอเรสก็บ่ยอมแล้ว มันเสียฟอเรสมันอ่ะ
ขาดบ่ได้คือบ่บ่เป็นหยังนำกันโดด
กินเขากับกิน
ปลาแดกเนาะพี่น้อง
ขนาดของจันยืนยันถ้ามันเสียฟอเรส
เออ
โอ้
จะติดอันดับสี่
แบบ แบบใส่รหัสอีกได้นี่
<laughs> ขากเนาะ เจียวนี่เจียวกินกับอ่าต้มไก่
ต้มไก่ ผงนัวค่ะ ใส่ได้เสียบร้ายเนาะตัวนี้
แมน โอ้เบาน้อยมาเลย
ขาดบ่ได้ อู้ยขาดกะดีนี่
โอ้
มันเอาหุงมาหุงเฮาก็กรอบกรอบมากพี่น้อง
แซ่บๆโหลดพี่น้อง
นี่
อืม
จ้า ป้าสากคือคน
นั่นแหละ
บ่แม่นว่าสากธรรมดาเด้สาก
ไง
มึงว่าใส่
อืม
เย็ด
แซ่บ
เสียทิ้งนะมันหอม อ้าวซีมเด้อซีมซีม
ซีมซีมซีม เออเออเออเดือนโอ้ไอ้ซีซีมค่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
โอ้ แมนซิตี้มันเตะอันนั้น
อืม
เอฟ เอ ครับ
พอก่อนก็ได้
เอฟ เอ
แซ่บแบบพี่น้องใส่บางอย่างก่อน
โอเค
เอฟ เอ มือแรกนี่เตะอยู่
ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายกินตอนกินข้าว
คนละรายการเนาะ บอกเขานั่งสามผัวเมียกันอยู่ฮะ
เด้อผัวนางกลางเนาะ
จัดให้เจ้า
เมียใหญ่
ผัวนาง
มาเด้อกินข้าว
เข้าอยู่นี่
แรงเขาสิกินเหล้าเมาเขาสิตอกให้เจ้าใช่บ่เหล้า
เอาไว้ก่อนกินเหล้า
เฮ็ดให้มันแล้วไป
บ่แม่น
เฮ้ยอาจารย์
กินเหล้ามาให้บ่เฮ็ดให้กี่ข้านขนาดเมียใหญ่ยังเบ้าแล้ว
เออขย้อนเมียน้อย
เออขนาดเมียน้อย
บ่ได้เด้
ตัวนี้
เมียใหญ่เขาอยากเฮ็ดเมียน้อย
บ่ บ่
ตัวนี้จะเป็นสัวนะทุกคน
ซุกจะบ่ฮู้ซึกยังล่ะ
ตัวนี้จะเป็นตบแม่
กึกกึกกึกอยู่
ให้เห็น
แบบ
มามามากินข้าวเด้อ
เลยเด้มันกินปีกปลา
จีให้ไหมนี่
น้องสีดาว
ยัง
อิ่มแล้ว
ยังกินได้อยู่
มายังมา
ใหญ่
บิ๊กใหญ่
ใหญ่
น้องเด้ตา
โอ้ยคือบ่มา
นี่นั่งใกล้หน่อยนะตา
อลิตาผัวจะคือบ่มาอลิตา
เขาเขานะเอาเอาแม่เอา
บ่าวน้อยใส่ผู้สาวเด็กกูบ่เห็นจักเถื่อ
ไม่เท่าไปกินข้าว
นี่นะพากันไปแหวกกินพันปลาก่อนมานี่
แม่นบ่
อืม
เอาสิกินยังใส่เจ๊ขาว
สี่
อิ่มแล้วคำสีอิ่มแล้วคำสีเห็นกินพันปลา
เออ
ตาสวดนะบวงมาในเพื่อน
กินพันป้าเบิดเลย
ตักตำบักหุ่งมัน
พันปลาสุดเดียวหกแปดคน
สิกไปสิกไปพูดมาพี่
เอาแล้วผมก็อยากนั่งใกล้ผัวหน่อย
ใส่ใบมะขามเนาะทุกคน
ไปเบื้องนั้น เอาแล้วฉันเป็นสิใหญ่ผัวหน่อยคนนี้
ย้อนย้อนย้อนนั่น
เอาที่ละยังเป็น
เสียบเลย
มันยังบ่ได้แล้วป้า
จับพุงเขาเมื่อเขาพุง
ตามไม่นั่งใกล้เมีย
เป็นบุญเป็นสนได้ได้ด้วยอยู่
อ้าว มีแต่เสียงไอ้สี
คำสีแล้วอิ่มแล้วคำสี
แซ่บๆมาเด้อทุกคน
บาบี้อยาก
บ่มีบ่ได้มานี่เพิ่นใจอันนี้เด้เพิ่นใจ
เด้ดอนดอน
ต้มไก่จ้า
ตกแน่
ต้มไก่ต้มไก่
เอาไหมอลิตาเอาไหม
ส่วนก็ครับกันเนี่ย ถ่ายด้วยนะ
อุ้ยมัน
แฟนเชียงสิตอกนะอืมอืมอืม
อืมอืม
เฮ็ดไหมเฮ็ดแล้วแบบ
บ้าตายแล้วสำดาราน่ะเนาะกล้องจออยู่
อ้าวบัดไปสิมีดกับพากันมีดบาดเดียวไปเลย
เฮ็ดแต่หนาข่อยดอกบัดนี้
เขาอยากกินข้าวกันเด้อ
เดี๋ยวหอจะอาบน้ำจัง
บ่เห็นหน้าพอจอนเดือน
อาบน้ำน้ำให้หายากอยู่
โอ้บ่มีบ่โอ้ยขอไป
คนที่ไปอาบน้ำไปตักเอาอยู่บ้าน
ต้มไก่แซ่บวันนี้
สูบไม่ได้บ่
บักมือกับบาบเลยนี่
สักแหงวะ
เอาพ่อ
ข่อยบ่ได้กินตำบักหุ่ง
แม่หายกู
ยัง
ได้เยี่ยวได้เยี่ยว
นี่อยู่เพื่อนครับผม
บ่าวเขา
มื้อนี้บาบิ๊กจมอยากนะทุกคนบ่นักเลยจับไก่สองโต๊ะ
เอาหัวน้ำ
ต้มไก่นะทุกคน
ก็ปีคือ
มื้อนี้วันเกิดบาบิ๊กบ่มื้อนี้
กินยังดอน
บะบี้ก็จมหยางเนาะทุกคนเนาะ
ต้องหง
มันจะคือบ่เนาะ
บุญของไผ่บ้านเฮานะทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะมากับบาบิ๊ก
เออดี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 คุณคุณตอนทุกคน
เจ๊ขาวกำลังมาเจ๊ขาวเนาะ
บะบี้เพิ่นจมหยางบ่ต้องไผเออบ่แม่
คุณอาเด้มันขึ้นสองลำเด้เฮามาค่ะ
พอแล้วเท่านั้น
ตอนเขาลงมาเบิ่งก็เกือบกิ่งเนาะ
ไปอันน่ะ
ฮะ
ไปตัดคลิปบังไฟอื่นใส่เด้อใส่คลิป
โหลดอันใน YouTube บ่มาตัดใส่
ไปโหลดเอาช่องอื่นเด้อคุณบังไฟ
ได้ไปโหลดเอาส่งน้องหน้าพัก
อืมแต่อุบัติเหตุ ถ้าอย่างกับยาเด้ออย่าให้เขาอ้วนเด้อ
สิบ่คนโดดครัวบ่
คลิปการเมืองลง
โอเค
บ่ได้พ่อ
กินหลายๆทุกคน
ไฟ ชวนมาซื่อๆนะ
แล้วเสียบเด้อ
เชิญมากินไก่
บุญของไฟบ้านอื่นนะผู้ภาคผู้เบิ่งนั่นบ่นะบุญของไฟ
บ้านบ้านบ่
บ่ บุญของไฟอยู่บ้านภาค ผู้ไปเบิ่งนั่นบ่เนี่ย
บ้านเขา ส่วนมา
พอได้เห็นแต่บังไฟก็ขึ้นจิ้วก็แซดหาหมู่มาเลย หาลายอยากนะนี่ หาลายแบบว่าสร้างปรากฏการณ์ขึ้นมาเอง
กระบวนการ
อืม
ซุ่มแซว
เออล้างต้มมานะ
ต้มไก่ซั่วไก่ไปอยากซั่วก็ใส่มักพริกผงก็ได้เด้อทางนั้นเด้อ
เออตัวนี้พิเศษ
บ่พริกจมอยากนะตัวนี้ทุกคน
จัดให้มา
วันนั้นก็เลยแล่นไป
ครับเนาะ
วันนั้นก็เลยแล่นไปซื้อพริกผงนะทุกคน
กับบักแผว
ก็ยังบ่หูเลยเพิ่นกำลังมาจะต้องจับเดียวนี่ว่าเขาบอกหยังบ่ได้หู
อืม
บอกแบบอะไรนะแบบ
อืมอืม
การเมืองนะ
เขาลง YouTube เด้
ตอนนี้เราก็กินเขาได้ เราก็กินเขาแล้วที่เรียบร้อยเนาะแล้ววันนี้เราก็มานั่งเล่นอยู่อูเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงจำนี้เนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามช่องเอ๋ยหน่อย ติ๊งหน่อยในเด้อ
ฝากเบิ่งโฆษณาให้ซะหน่อยเด้อทุกคนคลิปนี้ม่วนหลายคลิปนี้ขอบใจสำหรับต้มไก่และเบาน้อยเนาะเพื่อตอนตอนรับเป็นอย่างดีเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบใจสำหรับ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปซะหน่อยเด้อ
ฝากกดติดตามเอ๋ยติ๊งหน่อยในเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย